มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แอฟงานเข้า โดนถล่ม ไม่ได้เรื่องค่ะ เรียกได้ว่าหลายคนคงจะรู้จักกันอย่างดีนะคะสำหรับแอฟทักษอร ผู้หญิงที่สุด perfect ที่สุด เพียบพร้อมไปด้วยความเรียบร้อย อ่อนหวาน แล้วก็วางตัวดีค่ะ แม้จะทำงานอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า ยี่สิบ ปี ก็ไม่เคยมีข่าวเสียหาย ไม่แปลกใจทำไมใครๆถึงรัก และให้โอกาสเธอค่ะ หลังจากแอฟทักษอรนะคะ ได้มาทำหน้าที่พิธีกรรายการสามแซบแทนม้าอรนภา ซึ่งต้องบอกเลยว่าทำเอาแปลกตาสุดๆไปเลยค่ะ เพราะว่าทางด้านแอฟทักษอรนั้น ได้พลิกบทบาทจากสาวเรียบร้อยมาเป็นสาวแซบค่ะ แต่ก็ยังมีดราม่าเกิดขึ้นมาจนได้นะคะ เมื่อมีชาวโซเชียลรายหนึ่งเข้าไปแสดงความคิดเห็นว่า การถ่ายน่าจะให้ซ้อมก่อน แอฟ ไม่ได้เรื่องเหมือนตัวถ่วงของรายการ ซึ่งงานนี้ต่างก็มีชาวโซเชียลเข้ามาถกเถียงกันสนั่นเลยค่ะ เช่นที่บอกว่า ไม่น่ามาเป็นพิธีกรเลย ฟอร์มเรียบร้อยเยอะไป มันต้อง active เป็นพิธีกรต้องพูดเก่ง นี่แข็งแข็ง พูดตามเนื้อผ้านะคะ สองรายการแล้วดูไม่ work เลยค่ะ พูดตามเนื้อผ้านะคะ ผู้ชมต้องตัดสินถูกไหม ให้กำลังใจรายการค่ะ วิจารณ์เขาไม่ได้เลยค่ะ มีทัวร์มาลงพี่ไม่เข้าใจจริงๆ แตะนิดแตะหน่อยก็มาว่า ก็ดูมาตลอดนะคะ พอเปลี่ยนพิธีกรก็บอกไม่เหมาะ ดูแล้วไม่อิน ก็มีคนมาต่อว่า ประหลาด คนเดี๋ยวนี้เป็นอะไรกันหมด คุณไม่ได้ติเพื่อก่อ คุณด่าเขา แล้วทำไมคนอื่นจะด่าคุณไม่ได้ แก่แล้วพิมพ์อะไรมา คิดก่อนนะคะ ทบทวนคำพิมพ์นี้ก่อนก็ได้ รายการนี้เป็นเทปที่ฝ่ายผลิตให้นำออกมาสู่สังคมได้ก็คือผ่าน ให้เห็นหลากหลายมุมค่ะ ความคิดเห็นของคุณ ถ้าเป็นคุณถูกเม้นเป็นตัวถ่วงบ้างจะรู้สึกไหมคะ หรือว่าจุดๆๆ และนี่คือคอมเมนต์ต่างๆของชาวโซเชียลนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ทางทีมงานของเราเองขอเป็นกำลังใจให้กับสาวแอฟนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ